สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่กัน ในวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับทุกคนคุกกี้นัทเมกไทเกอร์ จะเหมือนมะเดื่อหรือเปล่า เดี๋ยวก็ไปดูข้อมูลกันดีกว่า <laughs> ตัวนี้นะครับเป็นคุกกี้เกรด epic สาย support ตำแหน่งจะเป็นแนวหลังนะ ก็ดูจากในคลิปอัปเดตอะไม่น่าเล่นนะเว้ยแต่ว่าเล่นจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ไป test กัน cool time 12 วินาทีนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะเป็นแนวหลังแล้วประมาณนี้ใช้ได้นะครับ ต่อมาเป็น skill โอ้โห ตัวมันโคตรเล็กเลย ออกตัวชักนำเหล่าทหารชั้นสูงจะพุ่งตัวไปด้านหน้า เพื่อสร้างความเสียหายธาตุไฟนะครับ และฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมตามความเสียหายบางส่วนที่สร้าง พร้อมทั้งทำให้เป้าหมายที่รับความเสียหายตกอยู่ในสถานะเผาไหม้ และเพิ่มระยะความเสียหายต่อเนื่องของธาตุไฟให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ อีกทั้งมอบ buff ออกตัวชักนำให้คุกกี้เพื่อนร่วมทีมธาตุไฟกับสมุนด้วย และจะทำให้การพุ่งตัวพร้อมเรียกทหารม้ากับนักโจมตีออกมา ซึ่งทหารม้าจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ เมื่อทำการโจมตีแบบปกติ พร้อมฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมตามความเสียหายบางส่วนที่สร้าง ส่วนนักโจมตีนั้นจะปรากฏตัวขึ้นมายั่วยุศัตรูนะครับอ๋อมีแบบยั่วยุด้วยนะ และมอบความเสียหายกับโล่พลังชีวิตให้กับตนเอง โดยหลังจากที่ทำการเรียกคุกกี้นัทเมกไทเกอร์จะโจมตีศัตรูสูงสุด 5 ตัวนะครับ โอ้โห เมื่อทำการโจมตีแบบปกติระหว่างช่วงเวลาที่กำหนด และเพิ่มความเร็วการโจมตีของตนเองนะครับ นอกจากนี้หากมีคุกกี้ Burning Spice ในทีม และสมุนได้รับความเสียหายจนไม่สามารถต่อสู้ได้ ก็จะถูกคุกกี้ Burning Spice ดูดซับและมอบ buff นัทเมกเพลิงให้นะครับ โอ้โห buff ค่อนข้างจะเยอะนะ ก็ดูแล้วเนี่ยเป็นตัวที่ถ้าทำ damage จะ heal ได้ดีให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ มี damage ต่อเนื่องเป็นธาตุไฟใช่ไหม และยิ่งไปกับเจ้า Burning Spice เนี่ย ทีมก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นได้ buff ที่มัน บวกส่งเสริมกันนะครับ ต่อมาเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ความเสียหายออกตัวชักนำอยู่ที่ 828% ฟื้นฟูเริ่มทีมเท่ากับ 117.5% ของความเสียหายออกตัวชักนำฟื้นฟูสูงสุดเท่ากับ 250% ของพลังโจมตีปัจจุบันของคุกกี้แม็กเนตไทเกอร์นะครับ โอเค เพิ่มระยะความเสียหายต่อเนื่องของธาตุไฟ เพิ่มมา 10% นาน 15 วินาที ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อันนะครับ buff เผาไหม้นะ เผาไหม้ 122.3% ของพลังโจมตี ทุก 0.5 วิ นาน 5 วินาทีนะครับ ซ้อนทับสูงสุดได้ 5 อัน กลายร่างโอ้โหมี 10 วินาทีนะครับ ก็ถือว่านานนะ ความเสียหายหลังจากกลายร่างอยู่ที่ 182.6% ของพลังโจมตี ความเสียหายในบริเวณ 35% ของพลังโจมตี เพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับ เพิ่ม 35% นาน 10 วิ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อัน ต่อมาเป็นออกตัวชักนำ ถ้าเป็นสมุนนะครับ เพิ่มการลดความเสียหาย 25% นาน 10 วินาที ซ้อนทับสูงสุด 3 อัน ออกตัวชักนำถ้าเป็นคุกกี้ที่มี skill ธาตุไฟนะ จะเพิ่มการลดความเสียหาย 15% นาน 10 วินะครับโอ้โหถือว่าเยอะนะ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุไฟ 12.5% ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 2 อันก็ตีไปประมาณ 25% นะครับ เรียกนักโจมตี เพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้ skill 99.8% พลังป้องกันอีก 198.8% นะครับ พลังชีวิต 255.5% เพิ่มการลดความเสียหาย นักโจมตีอยู่ที่ 25% ลดพลังชีวิตอีก 50% นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสมุนใช่ไหม นักโจมตียั่วยุ หลังจากที่ทำการเรียกจะยั่วยุศัตรูนาน 7 วินาที เอ้ย อันนี้ดีว่ะ เรียกทหารม้า เพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้ skill 230% พลังป้องกัน 113.5% พลังชีวิตอีก 87.2% นะครับ เพิ่มความเร็วการโจมตีของทหารม้า 100% ทหารม้าฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อนร่วมทีมเท่ากับ 238.0 ของความเสียหายจากการโจมตีแบบปกตินะครับ ฟื้นฟูสูงสุดเท่ากับ 250% ของพลังโจมตีปัจจุบันของทหารม้า นัทเมกเพลิง นักโจมตีเพิ่มการลดความเสียหายของคุกกี้ Burning Spice 8% นาน 10 วินาที และถ้าเป็นทหารม้านะครับ เพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้ Burning Spice 11% เพิ่มอัตราการ critical อีก 7% ก็คือตัวเนี้ยแน่นอนว่าเป็นธาตุไฟนะ เป็นสาย sup ที่แบบยังไงอะมี heal และเหมือนจะมีสมุนเว้ย และถ้าเกิดว่าไปกับ Burning Spice เนี่ย buff ต่างๆ จะทำงานได้ดีมากขึ้น หรือไปกับตัวที่เป็นธาตุไฟเนี่ยจะได้รับ buff มากขึ้นนะครับ แต่ว่าคร่าวๆก็เป็นตัวผมมองว่าเป็นกึ่ง support ซึ่งอาจจะไม่ได้ damage จัดขนาดอย่างที่เราคิดในต้นคลิปนะ แต่คิดว่าน่าจะพอช่วยได้ประมาณหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปลองทีมกันดีกว่า ว่ามันจะมันไหมหรือว่าจะได้เป็นแค่ตัว epic ดาดเหมือนกับตัวอื่นในปีนี้นะครับ <laughs> ไม่คาดหวังดีกว่า คาดหวังทีไรผิดหวังตลอดเลยสำหรับท็อปปิ้งนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นตัว support แล้วก็เป็นตัวที่ออก buff ช่วยเหลือทีมอะไปใส่แล้วความเสียหายน่าจะดีกว่านะ เป็น damage คงจะไม่ไหวนะครับ อาจจะยืนไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่า damage หนักกันมากใส่ไปนี่เลย 49% อึดถึกทนนะครับบิสกิตก็เช่นเดียวกันมา คิดว่าน่าจะพอใช้ได้ <laughs> เริ่มกันที่การลงด่านก่อนเดี๋ยวเราจะลองไปกับ Burning Spice เลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว เพราะว่ายังไง damage ตัวเดียวเนี่ยน่าจะได้แหละ แต่อยากให้เห็นการเล่นคู่กันนะครับ ว่าจะสร้าง buff คู่กันได้ดีประมาณไหนเอา 17-25 เลยไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นโหมดมืดนะ ก็ถือว่าตึงประมาณหนึ่งนะครับ มาดู skill กัน โอเคครับปุ๊บออก skill เริ่มต้นเนี่ยเป็นแบบนี้อุ้ยเป็น damage ไฟพ่นไปจนมิดจอนะถือว่าเป็นตัวที่ทำ damage ได้ลึกนะครับทุกคนแต่ว่าจากที่ดูเมื่อกี้ไม่ได้แรงมากขนาดที่ว่า monster จะตายนะเหมือนจะเนี่ย ลดได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่รู้สึกว่ารอบนี้ Burning Spike จะยืนได้ดีกว่าเดิมถ้าใครดูคลิป Burning Spike นะเหมือนว่ามันจะโดน damage ประมาณหนึ่งแล้วเลื่อนลดไปครึ่งหลอดได้ในตอนที่อัดคลิปนะแต่ว่าตอนนี้มันยืนได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่ก็จะเป็น skill ในการลงด่านนะอุ้ยถือว่าทำได้เยอะเหมือนกันนี่ว่า มาลุยกันใน arena เลยเอาตามตรงนะผมตีไปน่าจะเกิน 30-40 ตาในวันนี้นะครับไม่เจอสักทีมเลยแต่คิดว่าถ้าไปกับเซตเนี้ยน่าจะเข้านะครับนี่นะดักแล้วก็เจ้า Burning Spike ตัวกลางเป็น Mystic Flower ใส่ประมาณนี้เลยทุกคนเหมือนกับคลิปที่เรารีวิวไปแค่แก้เจ้า Burning Spike เนี่ยใส่แทนเจ้าเฟอร์เล็กคิมสดนะครับเน้นอึดถึกทนอย่างที่บอก มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือไอ้สมุน summon เนี่ยมันจะช่วยเจ้า Burning Spike ได้ดีขนาดไหนนะครับเราก็ต้องไปลองกันเป็นการลองครั้งแรกเลยว่ะ อันนี้เป็น meta เก่านะครับซึ่งยังถือว่าไม่เก่าหรอกยังคงตึงอยู่อะ top เซิร์ฟใช้กันเติมนะครับ rank ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงแล้ว330นะแต่ว่าเราเนี่ย200กว่านะปุ๊บผมเปิดไม่ได้เจ้าตัว ไอ้เจ้าอะไรวะ Burning Spike เลยไอ้ยูจิโร่อะ <laughs> โอ้ยดูดิทุกคน damage นะครับอย่างที่บอกว่าธาตุไฟมันจะแรงขึ้น damage ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ ถ้าใครก็ไปย้อนดูจะเห็นเป็นลูกสมุนเนี่ยใครๆมานะครับเข้าไปช่วยโจมตีเข้าไปช่วยรับ damage ได้ประมาณหนึ่งนะ สวยจัดนะครับตานี้ได้มา13ถ้วย ก็เรื่อง damage เนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักอยู่แล้วเป็นตัวสาย sup นะครับ เนี่ย200,000เองแต่ว่ามันได้เรื่องการสนับสนุนเพื่อเริ่มทีมการ buff ให้เจ้า Burning Spike มันอึดมากขึ้นก็ตบ meta เก่าแตกเฉยเลยว่ะ <laughs> อันนี้ Burning Spike เหมือนกันเอ้ยอันนี้น่าสนใจครับไปครับเจอกับทีมเฟอร์เรสที่เรารีวิวไป เราก็คล้ายกับเขามากแต่ต่างกันที่ตัว support อีกตัวหนึ่งนะครับมา ปุ๊บปุ๊บออก skill อย่างสวยปิดเขาได้ไหมแลกกันแล้วนะ Mystic ฟ้าโอ้ย Mystic แตกก่อนเอ้ยแต่ว่า damage เราแรงกว่าชัดเจน Burning Burning จะตาย Burning ออก skill เอ้ยอิวยูเห็นไหมมันอึดกว่าเขานะครับโอ้โหยืนดีกว่า เฮ้ย อาจจะดูดีมีอนาคตหรือเปล่า รอบนี้ damage 500,000นะครับแต่ว่าไม่ใช่จุดเด่นจุดเด่นก็เป็นการสนับสนุนเจ้า Burning อย่างเดียวเลยอย่างอื่นคือแบบเฉยๆมาก <laughs> ยังไม่รู้สึกว่าว้าวแต่ก็พอได้อยู่นะ แต่ถ้าเรามองกลับกันนะครับใช้เป็นทีมเฟอร์เลสก็โอเคอยู่แล้วนะไม่ต้องเปิดตัวละครเพิ่มมันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปบ่นมันขอลองหลายๆตาแล้วไม่เห็นจังหวะเกม ไม่มีทีมหน้าตีเลยว่ะอีกคนก็ตึงเกินอ่ะวัดอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับมา อันนี้เป็น Burning Spike เหมือนเดิมแต่ว่าตัวฮิวเขาจะเป็นเฟอร์เลส คงได้แหละอะไป กดไปนะครับ เฟอร์เรสก็จะได้เรื่องของการ heal ที่ดี แล้วก็ เพิ่มความเร็วการโจมตีใช่ไหมมันเข้ากับนักธนูมากกว่า ทีอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงปึ๊บอุ้ยจังหวะไม่เหมือนกันตามเมื่อกี้เลย เอาดิเอาดิอ้าว Mystic heal ขึ้นมานะครับปึ๊บนักธนูเราปล่อยไป Burning แล้วโคตรอึดอะ <laughs> ของเขาตายยังวะน่าจะยังนะครับแต่ว่าเป็นไงครับ ดีเอาดีสวนไปสวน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 นิดเดียวโอ้ยก็พอได้อยู่นะทีมเนี้ย พอได้อยู่นะครับไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเรามองที่ความจำเป็นความคุ้มค่าในการปั้นนะครับส่วนตัวนะผมแอบมองว่ารอก่อนก็ได้ถ้ายังไม่มั่นใจเพราะตอนนี้ไม่เจอเลยอย่างที่บอกไม่มีเลยนะดังนั้นน่าจะต้องรอดูสักพักส่วนตัวผมจะยังไม่รีบเปิดนะ ยกเว้นมันจะเริ่มมาฮิตในช่วงหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตีเซตนี้ดูโคตรตึง Grand 2นะครับเอ้ยใช่บอกว่า Grandmaster 2โอเค เขาเป็นแก๊งเฟอร์เรสเนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่นเฟอร์เรสได้อยู่แล้วเราจะไปเสียตัวเสียเพชรเพิ่มทำไมนะครับถ้าจะสุ่มจริงเนี่ยผมแนะนำเอาเพชรไปซื้อไอ้ที่สุ่ม Burning Spike หรือว่าไปสุ่มในตู้ที่คุณต้องการจริงๆก่อนดีกว่าเนี่ยโอ้สู้ก็ไม่ได้เลยว่ะอันนี้ของจริง <laughs> ก็ถามว่าพอเล่นได้ไหมพอเล่นได้นะครับแต่ไม่ได้ดีเวอร์วังขนาดอย่างที่เราคิดนะเห็น damage ในคลิปคือเอ้ยมึงเหมือน AK เปล่าเหมือนพวกเคมูเล่เปล่าสมัยที่มาใหม่ๆแต่ตึงๆไม่ได้แบบนั้นนะครับเฉยๆอ่ะลองตีสักตาหนึ่ง อันนี้เป็น Snap Dragon ผมคิดว่าน่าจะสู้ได้ไม่ลำบากอะไรนะครับ Snap Dragon นะ หรืออยากจะได้ก็เอาสัก 3-4 ดาวติดทีมไว้ เผื่ออยากจะลองของใหม่และทีมตีบอสในช่วงนี้ผมมองว่ายังไม่เจอเซตที่คนเขาใช้เจ้าตัวนี้ไปตีเลยหรือว่าเจ้า Burning Spike เลยดังนั้นก็ดีใจได้แม่งยังไม่เปลี่ยนนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งคิดทีมใหม่เลยทีมยังไม่นิ่งเลยมาใหม่แล้วก็ไม่ไหวนะเนี่ยมันพอสู้ได้ใน rank ที่ไม่ได้ตึงมากมายนะครับแต่ถ้าเจอสูงๆอย่างไอเซตเมื่อกี้เซตเฟอร์เลสตึงๆโอ้โหตีเขาไม่เข้าเหมือนกัน เพราะ damage มันยังไม่สุดนะครับ แต่มันก็แอบมีความหวังนะครับ patch เนี้ยเขาได้มีการปรับสมดุลธาตุไฟใช่ไหมเร็วๆนี้จะมีคนคิดทีมใหม่ได้หรือเปล่าไอ้เจ้าอาแก้วมังกรแคปซินพวกนี้จะกลับมาไหมเดี๋ยวเราก็คอยติดตามกันนะถ้าคนเจอทีมอ่ะเดี๋ยวมันก็ฟื้นทุกคนรอดูเหอะอาจจะมีชักว่าอาจจะมีมันยังสดใหม่อยู่และแรงก็ยังแบบเพิ่งจะรีไง อ่ะตอนนี้โอ้โหน่าจะโดนนะมิสิกไปไวเกินเจ้าเขาเข้าไหม อันนี้เป็นการตีแบบตึงๆเนี่ยเห็นไหมพอตีตึงๆอ่ะตีไม่ค่อยเข้าแล้วครับ damage จะ สู้เขาลำบากมาก สู้ใส่เฟอร์เรสผมว่าโอเคกว่าแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานมากกว่านะครับนี่จะเป็นแนวทางเบื้องต้นนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ